โอเคครับผมก็แวะเติมแก๊สก่อนนะฮะก่อนเราจะวิ่งเข้ากรุงเทพตอนนี้ผมถึงโคราชแล้ว เดี๋ยวแวะเติมแก๊สหน่อยก็เหมือนเดิมครับปั๊มเขียวนะ ปั๊มหลักปั๊มประจำที่เฮียอาร์มแวะตลอดนะฮะแต่ว่าวันนี้กาแฟยังไม่เปิดนะฮะ ครับก็เดี๋ยวป้ายหน้าก็กรุงเทพนะฮะ ครับผมก็เกือบถึงสระบุรีแล้วนะฮะอันนี้มากับมือขับนะมือขับนะครับ ช่างช้างนะครับพี่ชายนะฮะ เดี๋ยวสักหน่อยฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลี่ยงเมืองสระบุรีกันนะครับ เนี่ยครับมากับเจ้านี่นะฮะ ปู่ขาวอายุสามสองขวบครับเดี๋ยวพาไปโอนที่กรุงเทพนะฮะ แถวบางขุนเทียน เดี๋ยวเดินทางต่อครับผม ครับก็ ยื่นเอกสารนะแล้วก็ให้นายช่างตรวจสภาพนะครับ อันนี้รถเรามีแก๊สก็ใช้ใบวิศวะด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไป ด้านในต่อนะอีกขั้นอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะโอเคครับผม หลังจากตรวจสภาพรถเสร็จนะเราก็มารับบัตรคิวนะฮะแล้วก็มานั่งรอนะฮะ คราวนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าขนส่งจะ ให้ใช้เลขเดิมไหมนะฮะ
เชิญหมายเลข บี
เขาจะให้เราซื้อซื้อป้ายนะฮะวันนี้ป้ายมันเป็นหมวดเก่านะครับที่เขาเลิกใช้แล้วนะฮะ
ศูนย์ ศูนย์ หกเจ็ดที่ช่องบริการ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ
อันนี้ผมเสียดายป้ายนะฮะ
เชิญหมายเลขบี
ก็เดี๋ยวรอลุ้นครับถ้าราคาไม่แพงมากเราก็จะซื้อไว้นะ
ศูนย์ศูนย์
แต่ถ้าราคาแพงเราก็คงจะต้อง
หกแปดที่ช่องบริการหนึ่ง
อ่ายอมขนส่งนะฮะ
ร้อย
แล้วแต่เขาจะให้ใช้เลขอะไรนะครับผม
ยี่สิบ เอ็ดเชิญหมายเลขเอ
เดี๋ยวตามไปดูครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับกับภารกิจโอนรถนะครับแต่ว่าทะเบียนนะฮะ ทะเบียนเราก็ไม่ได้หมวดเก่านะครับเพราะว่า ขนส่งแจ้งมาว่าทะเบียนหมวดเก่าเนี่ยเขายกเลิกโดยกฎกระทรวงแล้ว ใส่ไปก็จะมีปัญหาเปล่าๆนะครับเขาไม่สามารถต่อให้ได้นะ ก็ไม่เป็นไรครับได้เลขเดิมนะแต่ว่าก็เป็นหมวดใหม่นะฮะ สามห้าสองหกเลขเดิมแต่เป็นหมวดใหม่นะครับผม ก็โอเคนะครับก็วันนี้มาที่ขนส่งบางขุนเทียนนะฮะก็ โอเคนะครับบริการบริการดีนะบริการดี ก็ขอบคุณนะครับสำนักงานขนส่งบางขุนเทียนนะครับผม โอเคครับผมก็จบภารกิจนะครับกับเจ้าปู่ขาวนะฮะโอนเรียบร้อยนะครับก็ มาไกลถึงเนี่ยฮะ ขนส่งบางขุนเทียนนะครับกรุงเทพนะฮะก็ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะฮะ สวัสดีครับผม